เนาะ มีแต่ปลาขาวน้อยเนาะ ไปหมกเบิ่งเด้จัก นี่นะครับ เป็นจั่งใดครับนี่ โอ้ หมานๆ ปี้ ปลาซิวก้อยนี่ยาย หมกเนาะ
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ครับ โอ้ คัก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 นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ ฝนตกรินๆ ฟ้าฝนดีนะครับ ปีนี้ ข้าวก็งามๆ ครับ
ผู้ใดเป็นยายสมหมายออกมาแล้วเนาะ
นี่ครับ เอามาเบิ่งยายสมหมายลาวตึกสะดุ้ง แต่ว่ามาบ่ทันลาวตกดอกครับ ตอนนี้น้ำมันล้นไฮ่นาเนาะ มันไหลลงท่อแล้วครับ นะ ลองดู โอ้ นี่แหละครับ ปลาน้อยเนาะ มีแต่ปลาขาวน้อยเนาะ ไปหมกเบิ่งเด้จักบาท ครับ นะครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ ไป นะ พอดีน้ำมันฝนตกเนาะ น้ำมันล้นท่อเนาะ น้ำล้นไฮ่นาเนาะ เขาเอิ้นเนาะ ล้นไฮ่นา ไหลออกท่อนะครับ ก็มันเลยมาดักตกไว้อยู่นี่แหละ นานี่นาบัวครับ บ่แม่นไฮ่นาข้าวเด้ เพิ่นปลูก ลาวปลูกบัวไว้ ครับ นี่นะครับ นาบัว ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายไปฝั่งพุ้นเนาะ ฝั่งพุ้นของผู้ช่วยแฮกครับ ฝั่งพุ้น เลี้ยงหมดทุกอย่างครับ เลี้ยงทั้งบัว เลี้ยงทั้งข้าว เลี้ยงทั้งปลานะครับ ครับ ฝั่งพุ้นนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
เออ เห็นบ่ครับ ยายแล้วก็เลยสละนาไปไฮ่หนึ่ง มาปลูกนาบัวคือกัน ลาวก็ดี พอดีแล้วว่าผู้ช่วยแฮกขายได้เทื่อหนึ่งเทื่อละหลายหมื่น <laughs> ก็เลยเฮ็ดไฮ่นาเป็นนาบัวนะครับ นาบัวแล้วนี่แหละครับ นาบัวเรา เรากำลังหัดปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นคลิปก่อนที่ข้อยเอาลงไว้ของผู้ช่วยแฮก เพิ่นว่ามันขายแต่ละเทื่อนี่เทื่อละหมื่นสองหมื่นเด้อลาวว่า นี่ก็เป็นนาข้าวนะครับ เอ้ยครับ ฝนตก ฝนตกครับ มื้อนี้ฝนตก ปลูกโดนยังนี่ยาย บ่ เอา มันคือบ่ขึ้นหลายคือของเสือแฮกนะ
จักแล้ว มันบ่ทันได้ออกเนาะ มันก็ปลูกนำหลังเขา เขาปลูกได้
บ่
เห็นมันงามแล้วจังได้อะ
โอ้ เห็นมันงามแล้วจะปลูกได้เนาะ ได้มัน โอ้ นะครับ พอดียายเราก็ เราอยู่แบบพอเพียงเด้ อันนั้นเทิงนี่ก็บ่แม่นหยังนะครับ ป่าปากกะทันครับ แล้วก็มีแก้วมังกรกำลังหัดปลูกใหม่ กำลังออกเครือครับ ยก ยายยก มาแล้วนี่ โอ้ นะครับ นี่ครับ ยก 10 เทื่อก็ได้ 10 ตัวเลยครับ อย่าว่าได้เทื่อละตัวนี่ก็ 10 เทื่อก็ 10 ตัวเลยครับ 20 เทื่อก็ 20 ตัวแล้วครับ
ไม่เอาข้างๆ มั่งนะ
เราบ่ได้ไปตกไกลครับ แต่ว่าฝั่งพุ้นเป็นทุ่งหนองหลวงครับ ทุ่งหนองหลวง งามงามนะครับ เราก็บ่ต้องไปตกไกลดอก ตกอยู่นี่แหละ นาเจ้าของ นาบัวนี่นะครับ อันปลาหลุดมาบ่แม่นปลาแล้วครับ ปลาส่วยแฮกที่เพิ่นจิกตีนบ่ดี เพิ่นไปปล่อยไว้อยู่ป่าบัว มันเลยหลุดมาฝั่งพี้
จิกเท้า จิกตีน จิกเท้า
เออ นี่มันยอดดุงนัดเอาครับ มันหลุด แล้วมันหลุด นะครับ อันนี้คือจะเป็นนาบัวเนาะ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ บรรยากาศเช้าๆ เย็นๆ ฝนตกปรอยๆ ครับ คลิปนี้ก็ถ่ายอยู่นะครับ ริมฝั่งหนองหลวง บ้านเพีย ตำบลหนองสิม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ครับผม ฝั่งนั้นสิเป็นเฮือนผู้ช่วยแฮกกับป้า สิเป็นนาบัวอีก นี่ก็สิเป็นนาข้าวครับ นาข้าว ไปเที่ยว
เอาแม่ เอาแม่ไปสิ
นี่นะครับ เป็นจังไดครับนี่ โอ้ หมานหมานปี้ ปลาซิวก้อยนี่ ยาย หมกเนาะ ครับ โอ้ คัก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  คักนะครับ เดี๋ยวพอได้หมก ก็สิหมกแล้วครับ
ไปได้
ไป จ้า <coughs> เนาะ ก็อยู่ไปพอเพียงครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ รอติดตามคลิปต่อไป ก่อนที่จบคลิปก็ ข้อยบ่าวญ้อสกลคนคำตากล้าครับ ฝากกดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมื้อวันพระวันศีลก็บัวก็สิขึ้นนะครับ บัวขึ้นติดต่อได้ส่วยแฮก นี่เบิ่งครับ เบิ่งอีกครับ มาแล้วครับ นี่แหละครับ ได้คือเก่าครับ ยกบาดใด ยก 10 เทื่อก็ได้ 10 โต ยก 100 เทื่อก็ได้ 100 โตนะครับ ไปครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดติดใจ โอ้ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ คลิปนี้ สวัสดีครับผม ไปครับ